Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรโบราณเนาะ แต่พี่อ้อยจะประยุกต์นิดนึงก็คือพี่อ้อยจะใช้เป็นพริกหม่าล่านะคะ ใช้แทนพริกสดนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำมะนาว กระเทียมสดนะคะ พี่อ้อยใช้เป็นกระเทียมโทนเนาะ เดี๋ยวจะต้องไปปั่นนะคะ แล้วก็กระเทียมดองนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวานนะคะ เผื่อน้ำตาล เผื่อรสชาติอ่อนหวานนะคะ พี่อ้อยจะปรุงด้วยน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ นี่น้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็พริกหม่าล่า ที่ขาดไม่ได้เลยหัวใจของน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ก็คือเต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ขวดนี้ราคาแปดสิบห้าบาทเนาะ ใช้หนึ่งขวดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานะคะ งาที่พี่อ้อยคั่วไว้นะคะ แล้วก็ป่นหยาบนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะคะ มาค่ะ ตั้งกระทะแล้วเนาะ อันดับแรกเลยนะคะพี่อ้อยก็เมื่อกี้นี่เอากระเทียมสดกับกระเทียมดองนะคะ ไปปั่น โดยเขาแห้งใช่ไหมคะ ก็พี่อ้อยก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในนี้เนาะ ไปปั่นกระเทียมออกมา ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ยกเว้นงาอย่างเดียวเนาะ งาเราจะใส่ทีหลัง เสียดายติดโถเยอะ เต้าเจี้ยวนะคะ ที่จริงพี่อ้อยยังต้องมีเกลืออีกเนาะ แต่ว่าต้องชิมดูก่อนนะคะ ว่าตัวเต้าเจี้ยวเนี่ยเขาเค็มหรือเปล่านะคะ ถ้าเต้าเจี้ยวไม่เค็มเราก็ต้องใส่เกลือนะคะ พี่อ้อยใส่ไม่หมดเนาะ เดี๋ยวนี้นะคะ ทั่วๆไปตามร้านเนาะส่วนใหญ่เขาจะไปใช้เป็น ซอสมะเขือเทศกับ ซอสพริกแต่นี้ของเราจะเป็นสูตรโบราณเลยนะคะก็คือจะใช้เป็นเต้าเจี้ยว แล้วก็เอามาผัดเคี่ยวอย่างนี้พี่ว่าใส่พริกเลยนะคะ แต่หยาบหน่อย เป็นพริกหม่าล่านะคะใส่ไปหนึ่งถ้วยเลย บางคนถ้าชอบกระเทียมสดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปสับเติมต่างหากได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยรอให้เขาเดือดแล้วพี่อ้อยมาเดินกล้องต่อดีกว่าเนาะเพราะว่าน่าจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่า เตาตัวนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เดือดแล้วนะ สมัยก่อนนี้ไม่มีเครื่องปั่นนะคะ ที่บ้านพี่อ้อยก็จะใช้ครกนะคะตำ ไม่รู้ว่าเผ็ดไหมเนาะเดี๋ยวถ้าไม่เผ็ดพี่อ้อยจะต้องเติมพริกนะคะ หรือเราจะไปเติมเป็นพริกสดข้างนอกก็ได้เวลาจะทานเนาะ พี่อ้อยเคยใช้เต้าหู้ยี้ตัวนี้นะมาทานกับข้าวต้มนะคะเขาจะออกหวานเดี๋ยวพี่อ้อยขอชิมนิดนึงก่อน ก่อนเราจะปรุงรสอะไรลงไปนะคะคอยชิมนะ เผ็ดแล้วนะคะ ขอน้ำตาลเนาะ ใส่ไม่หมดนะคะ แต่เขายังไม่เปรี้ยวเดี๋ยวจะใช้เป็นน้ำมะนาว ถ้าหลายๆคนไม่มีพริกมาล่านะคะก็ใช้เป็นพริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูนำไปปั่นให้ละเอียดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเติมเกลือนะคะเพราะว่าเต้าเจี้ยวตัวนี้โอเค ออกรสเค็ม น้ำตาลพี่อ้อยใส่ไม่หมดนะคะพอแล้ว ก็ใช้ไปประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ตัวน้ำจิ้มนี้นะคะจะได้เปรี้ยวเค็มหวานนะคะแต่หวานตามนะคะอย่าหวานนำนะคะ แต่ขอให้เปรี้ยวนำ ค่อยๆชิมนะคะ พี่อ้อยใช้เป็นมะนาวแป้นนะ ตอนนี้มะนาวแพง พริกหม่าล่าหอมมากๆเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ ได้รสแล้วมะนาวพี่อ้อยก็ใช้ไม่หมดนะ บีบมาถ้วยหนึ่งเนาะใช้ไม่หมดประมาณหกลูก ใช้ไม่หมดนะคะน่าจะใช้ไปประมาณสามลูกหรือสี่ลูก เคี่ยวเสร็จแล้ว บางที่ถ้ามีนะคะก็ใส่เป็นน้ำมันงาก็ได้เนาะถ้าไม่มีงางาป่นนะคะใส่เป็นน้ำมันงาก็ได้ถ้ามีสองอย่างก็ใส่สองอย่างถ้าไม่มีสองอย่างก็ให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ใส่งาลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะปิดเตาเลย เสร็จแล้วค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ เข้มข้นนะคะ รสนี้จะเข้มข้น เวลาใช้เวลาเติมนะคะก็อย่าใส่เยอะเนาะบางคนถ้าไม่ชอบเผ็ดไม่ชอบรสจัดนะคะก็ใส่น้อยๆก่อนแล้วก็แบ่งเอาไว้จิ้มนะคะแบ่งเอาไว้จิ้ม เตายังร้อน เดี๋ยวจะบอกเอ้พี่อ้อยทำไมใช้ช้อนที่ชิมมาคนพี่อ้อยทานเองนะคะไม่มีใครทานกับพี่อ้อยเนาะ ไม่ซีเรียสนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยตักใส่ถ้วยแล้วก็จะทำเป็นปกคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ ตัวนี้นะคะ ทำเอาไว้เยอะๆก็ไม่เป็นไรนะคะทำแล้วเราหาถ้วยหรือหาโถที่มีฝาปิดนะคะแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะทานได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ ถ้าเราต้มเดือดแล้วเราทำเดือดแบบนี้นะคะเหมือนกับว่าเราทำสุกอีกรอบนึง สามารถเก็บไว้ได้หลายๆเดือนเลยนะคะ สองสามเดือนยังเป็นอย่างน้อยเลยเนาะพี่อ้อยจะทำอย่างนี้ประจำนะคะพอหมดแล้วพี่อ้อยก็จะทำแบบนี้แล้วก็ใส่ตู้ไว้นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ